ผมอยากให้ท่านใช้ สมองที่เป็นเลิศของท่านนะช่วยบริหารจัดการให้ถูกต้อง ถ้าเราวิ่งเราก็ขาดทุนสมมติให้ฟัง เพราะนั้นเราสู้จอดเฉยๆไม่ดีกว่าเลย ก็ยังไม่มีอะไรเลย ก็ผมคิดว่าก็อยู่ต่อไป ประชาชนก็ลำบากกันต่อไป ขอตึงราคา น้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน ยี่สิบห้า บาท สอง เอ่อ นำเอาน้ำมันไบโอ ออกไปจากระบบชั่วคราว สองเรื่องที่เรา
อืมที่เรียกร้องไป
ที่เรียกร้องไป ครั้งสุดท้าย Final Season นะนะ
ค่ะ
ก็เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา ผ่านมาไม่ถึงอาทิตย์ทางพลังงานก็ได้มีการปรับลด ภาษี ที่เราเรียกร้องภาษีอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบเก้า ตังค์ แล้วก็ ลงมา สองบาทเก้าสิบเก้า สามบาทนะประมาณนั้น นะครับ ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เต็มร้อย แต่เราก็คิดว่ามันพอสมพอควร ที่เราจะชะลอตรงนี้ ดูไปก่อน ขณะนี้เองผู้ประกอบการรถบรรทุกอะนะฮะ ซึ่งมีการผ่อนรถทุกเดือนอยู่แล้วคันหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นบาท ก็บางบางคนสู้ไม่ไหวก็ถูกยึดไป เกือบเกือบประมาณร้อยถึงสองร้อยคันแหละ
โอ้ถูกยึดด้วย
ก็หนึ่ง มันทำ ไปไม่รอดอ่ะมันขาดทุนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจำเป็นอ่ะในเมื่อเราจะรักษาเครดิตเราก็ต้องยอม ยอมอ่ะเอาคุณเอารถคืนไปเถอะ ฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือผมพูดตรงๆอ่ะนะ สิ่งที่เราต้องทนเนี่ยแล้วถ้าเรารักอาชีพตรงนี้อยู่เราก็ต้องทน ในสภาวะของสงสงคราม มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องไงเราก็ทนเอาก่อนแล้วถ้าสงครามสงบหรืออะไรเรียบร้อยแล้วรัฐบาลยังบอกว่าลดจากสามสิบไม่ได้ถึงตอนนั้นเราจำเป็น ที่จะต้องออกมา แสดงสัญลักษณ์อีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นรูปแบบใดเนี่ยยังบอกไปอะไรไม่ได้ แล้วก็เผอิญ มีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนขึ้นมา ก็ทำให้น้ำมันโลกมันปรับตัวสูงขึ้นก็คิดว่าถ้า สภาวะของโลกมันดีขึ้น และถ้าน้ำมันไทยมันยังถีบตัวสูงขึ้นถึงตอนนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องออกมา แต่เรายังมีอีกมาตรการหนึ่งนะครับเราคิดว่าถ้ามันไม่ไหวกันจริงๆ สิ่งที่ผมทุกวันนี้ยังอดกลั้นในเรื่องนี้อยู่ก็คือยังไม่ปรับราคาค่าขนส่ง นะครับมันก็จะทำให้ เศรษฐกิจประเทศเราย่ำแย่ไปอีกเพราะฉะนั้นเราก็คำนึงถึงเรื่องนี้ฮะถึงจำเป็นที่จะต้องชะลอ คือผมบอกตรงสิ่งที่เราเรียกร้องยี่สิบห้าบาทนะ มันเป็นจุดคุ้มทุนของเราเฉยๆ แต่ในเมื่อมันไม่ได้แล้วก็เราก็ดูตลาดของน้ำมันโลกมันเป็นยังไงคือผมดูโครงสร้างของน้ำมันเนี่ยยังสามารถที่จะลดลงมาได้อีก ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจกับเรานะ ผมคิดว่าในเมื่อคุณอาสามาเป็นรัฐบาล คุณต้องรับผิดชอบตรงนี้ไปแสดงฝีมือว่าเอ้ยการบริหารจัดการคุณ เป็นผู้รู้ ใช่ไหมครับสามารถที่จะ ทำได้แต่ทำไมไม่ทำผมอยากให้ท่านใช้ สมองที่เป็นเลิศของท่านนะช่วยบริหารจัดการให้ถูกต้องให้ดูดีไม่ใช่ว่าน้ำมันโลกลง แต่อีกสองวันนู่นคุณถึงจะลงแต่พอน้ำมันโลกขึ้น เราไปถึงนั่นเลยครับแค่ชั่วโมงเดียวประกาศขึ้นแล้วเพราะนั้นมันเป็นสิ่งอะไรที่ทำให้ประชาชนคลางแคลงใจไงว่าเอ๊ะ การบริหารแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า เดือนหนึ่ง ขึ้นลงน้ำมัน เจ็ดถึงแปด ครั้งคุณดูประเทศไหนมันไม่มีหรอก อันนี้ผมอยากเรียนนะครับอาชีพ การขนส่งนะฮะมันเป็นอาชีพ ของเราของของคนไทยเรา ถ้าอาชีพนี้ล่มสลายไปแล้วต่อไป ผู้ประกอบการซึ่งมาจากต่างประเทศหิ้วกระเป๋ามาแค่ใบเดียว ใช่ไหมครับพร้อมทั้งเทคโนโลยีบริหารจัดการเขาก็จะมาเอาพวกเราเป็นทาสเขาการขนส่ง บนบนท้องถนนเนี่ยตอนนี้ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะที่จะต้องใช้รถบรรทุกอยู่ ก็อยากจะเรียนว่าขณะนี้เรากำลังสู้กับกลุ่มทุนเพราะฉะนั้นถ้ายังรัฐบาลยังมองไม่เห็นจุดนี้ผมคิดว่าสถานการณ์ของโลจิสติกส์คนไทยเนี่ยจะล่มสลายแน่นอน แต่ด่านแรกเลยถ้ารัฐบาลไม่ ไม่ฟังในสิ่งที่เราสะท้อนภาพให้เห็นนะนะ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเราจำเป็นต้องปรับราคาขึ้น สอง เราจะไม่ประท้วงอีกแล้วแต่เราจะเอารถจอดที่บ้านเลยที่บริษัทเลย
ถ้าไม่ออกมาประท้วงรัฐบาลจะได้ยินเหรอคะ
อ้าวต้องได้ยินสิเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ ถ้ารถทั้งหมดหยุดการขนส่ง ผมอยากจะถามว่า อุปโภคบริโภคใครจะเป็นคนบริหารจัดการให้กับประชาชน ถ้าเราวิ่งเราก็ขาดทุนสมมติให้ฟัง เพราะนั้นเราสู้จอดเฉยๆไม่ดีกว่าเลย เราเป็นจักรตัวจักรสำคัญนะเพียงแต่รัฐบาลไม่มองพวกเราท่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่วันนี้มาออกรายการของอีจันเนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับที่ ทำให้ผมเนี่ยสามารถสะท้อนภาพส่วนหนึ่งให้รัฐบาลเห็นส่วนรัฐบาลจะเห็นหรือจะฟังเปล่านั่นก็เรื่องของรัฐบาลอีกทีหนึ่ง อย่างที่ผมเรียกร้องไงถ้าน้ำมันดีเซล คุณลดให้ผมแล้วประชาชนไม่ได้ผมก็ไม่เอา ถ้าได้ ประชาชนก็ต้องได้เหมือนกันคือผมไม่ใช่นักวิชาการนะแต่เป็นคนที่คิดว่าเรายังมีทางออกถ้ารัฐบาลมาฟังเรา ผมคิดว่าสิ่งที่เราเรียกร้องมา สามสี่ ครั้งแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีอะไรเลยก็ผมคิดว่าก็อยู่ต่อไป ประชาชนก็ลำบากกันต่อไป ก็ยังยืนยันนะกับทุกท่านนะเราก็ ทำเพื่อ ผู้ประกอบการรถบรรทุกด้วยทำเพื่อประชาชนด้วยนะครับสิ่งที่ทางองค์กรเรียกร้องมาได้ ก็จะกลับคืนไปสู่ท่านแหละ